เราไม่ทิ้งกันกับสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ จากกรณีที่คลังเปิดการลงทะเบียนเพื่อแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากเหตุการณ์ไวรัสโควิด-19 ระบาดหนัก ในการลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com เพียงเท่านั้น และถึงแม้มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 หรือเราไม่ทิ้งกัน ได้ปิดการลงทะเบียนไปเมื่อเที่ยงคืนวันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา รวมยอดผู้ลงทะเบียนกว่า 28.8 ล้านราย ซึ่งระบบจะทำการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และทยอยจ่ายเงินตามลำดับต่อไป ทำให้เมนูการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจะขึ้นสถานะว่า ปิดรับลงทะเบียนแล้ว แต่ในรายการอื่นๆใน www เราไม่ทิ้งกัน .com ยังสามารถเข้าไปดำเนินการได้ เราไม่ทิ้งกัน ตรวจสอบสถานะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเท่านั้น สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com และสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ซึ่งเป็นอีกสถานะยอดนิยมของผู้ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงการคลังได้แจ้งความหมายของสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน ถ้าพบว่าบนเว็บไซต์อีเมล หรือ SMS ของคุณได้รับแจ้งว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คืออยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผ่านแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการโอนเงิน ซึ่งเมื่อโอนเงินแล้ว จะขึ้นสถานะว่าผ่าน หรือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยาต่อไป ล่าสุดรอบโอนวันที่ 27 เมษายน ธนาคารไหนโอนช้าเช็คกันเลย สำหรับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท และช่วงหลายวันที่ผ่านมาคลังได้โอนเงินให้อย่างต่อเนื่อง เพราะมีผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นกว่าวันแรกๆ ทั้งในส่วนของผู้ที่ทบทวนสิทธิ์และผู้ที่นำส่งข้อมูล รวมทั้งผู้ที่เปลี่ยนช่องทางการรับเงินอีกด้วย หลายคนที่ผ่านก็จะมีการมาแบ่งปันความคืบหน้ากันอยู่เรื่อยๆ พร้อมแนะนำสำหรับคนที่ติดปัญหาต่างๆในการลงทะเบียนหรือแม้แต่สถานะไหนต้องทำอย่างไรบ้าง โดยวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาผู้ทบทวนสิทธิ์ คลังโอนเงินให้ 200,000 ราย และผู้ผ่านเกณฑ์อีก 500,000 รายรวมเป็นวันนี้คลังโอนให้ไป 700,000 ราย และยินดีกับผู้ที่เงินเข้าและเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้รับเงินด้วยนะคะ ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเผยเวลาการโอนเงินเข้าของแต่ละธนาคารสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วรอรับเงิน ธนาคารไหนโอนไวที่สุดไปดูกันเลย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ชาวโซเชียลเอามาแบ่งปันกันอาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้าง โดยรายการโอนเงินมาตรการเยียวยารอบวันที่ 27-28 เมษายน สำหรับคนที่สถานะรอรับเงินเงินจะเริ่มต้นโอนรอบวันที่ 27 เป็นต้นไปนะคะ รายการโอนเงินโดยประมาณ กสิกรไทย ประมาณเวลา 1:12 น.ออมสินเวลา 1:50 น.ไทยพาณิชย์เวลา 2:21 น.กรุงไทยเวลา 3:20 น.กรุงเทพเวลา 3:30 น.ส่วนธนาคารจะช้าสุดไม่เกิน 5 นาฬิกานะคะ สำหรับ 2 สถานะนี้ถ้าใครขึ้นแบบนี้ วันจันทร์ที่ 27 เตรียมรับเงินเข้าบัญชีได้เลย เช็ควันด่วนคลังตอมเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com รอบเดือนพฤษภาคมจะได้วันไหนกันแน่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตอบคำถามกรณีที่เงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ในรอบเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2563 จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด เผยของแต่ละคนจะได้ไม่พร้อมกัน จากกรณีที่มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งก็จะมีประชาชนได้รับเงินรอบแรกในเดือนเมษายน ปี 2563 ไปแล้ว และได้มีการสอบถามเข้ามากันมาก ว่าเงินเยียวยาในเดือนพฤษภาคม ปี 2563 จะมีการเริ่มจ่ายในวันใดกันแน่ ล่าสุด คลังก็ได้มีการตอบคำถามดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า วันที่จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของประชาชน แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือนพฤษภาคมจะตรงวันกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้รับในวันที่ 8 เมษายน ก็จะได้รับวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2563 และวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2563 สำหรับรอบ 2 และรอบ 3 ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป เอาแล้วงานนี้สถานะเหมือนเดิมแต่เงินเข้าแล้วหลายคนยังไม่รู้รีบเช็คด่วน จากกรณีที่รัฐเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อรับเงินช่วยเหลือโควิด -19 ซึ่งพบว่าหลายต่อหลายคนได้รับเงินแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังรอคอยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าในวันที่ 24 เมษายนจะมีการแจกเงิน 5,000 บาทเพิ่มอีก 700,000 คนซึ่งพบว่าในวันนี้ได้มีหลายคนออกมาแจ้งข่าวดีว่าเงินเข้าบัญชีในช่วงกลางดึกแล้ว ทั้งนี้คนที่ได้รับเงินเข้าบัญชีนั้นหลายคนเป็นกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาและบางคนแม้ว่าตอนที่เช็คจะอยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้แต่ปรากฏว่าเงินได้เข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีภาพจากทวิตเตอร์โดยประชาชนได้โพสต์ความว่า #เราไม่ทิ้งกันสถานะเราไม่เปลี่ยนแต่เงินเข้าแล้วไม่มีข้อความแจ้งด้วยบางทีต้องไปเช็คที่ธนาคารดูนะถ้ามีแอปธนาคารก็ดี โดยสถานะของผู้ใช้โพสต์ดังกล่าว มีข้อความว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านหรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้แต่เงินเข้าแล้ว บางคนก็ได้บอกว่าเงินเข้าแล้วตอน 02:29 น.หลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อวันที่ 19 เมษายนเวลา 7:12 น.เรามีอาชีพมัคคุเทศก์อิสระทีแรกสถานะไม่ได้รับสิทธิ์เพราะระบบแจ้งว่าเป็นเจ้าของกิจการ #เราไม่ทิ้งกัน บางคนก็ได้โพสต์ว่า เราเงินเข้าตอน 01:00 5,000 บาทไม่มี SMS แจ้งเตือนและก็สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงไม่สามารถลงทะเบียนได้ เป็นงง #เราไม่ทิ้งกัน อย่างไรก็ตามใครที่ขึ้นสถานะดังกล่าวลองไปเช็คดูนะคะว่าเงินอาจจะเข้าแล้วก็ได้แต่ไม่มีข้อความแจ้งเตือนรอรับเลยเราไม่ทิ้งกันจ่ายอีก 1.5 ล้านคนเริ่มจันทร์ถึงอังคาร นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ว่าในวันที่ 27 ถึง 28 เมษายนนี้กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีก 1.5 ล้านคนเป็นกลุ่มสีแดงยื่นขอทบทวนสิทธิ์และกลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายนจ่ายให้ 700,000 คนและวันอังคารที่ 28 เมษายนอีก 800,000 คน หลังจากนั้นคาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ย 700,000 คนต่อวันจากก่อนหน้านี้จ่ายเงินเฉลี่ย 2-3 แสนคนต่อวัน โดยจนถึงวันที่ 24 เมษายน จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 4.9 ล้านคน เท่ากับว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว 6.4 ล้านคน ในกลุ่มสีเทาขอทบทวนสิทธิ์ 6.3 ล้านคน ขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านราย ยังเหลืออีก 1.5 ล้านราย ยังไม่ส่งข้อมูลดังนั้นขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูล เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูล ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 เมษายน ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว 2.5 ล้านราย นายลวรณกล่าว
www.raomaithingan.com หากใครขึ้น 3 สถานะนี้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท เว็บเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับจะมีการทยอยโอนเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทนาน 3 เดือนนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้น ล่าสุดนะครับมีการโอนเงินรวมถึงวันนี้นะครับ 24 เมษายนเป็น 4.9 ล้านคนแล้วนะครับณเวลานี้ ทั้งนี้นะครับในกลุ่มที่มีโอกาสจะได้รับเงินโอนในวันนี้นะครับจำนวน 700,000 คนจะต้องได้รับการแจ้ง 3 สถานะนี้คือ 1. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยานะครับ 2. นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ 3. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับจำนวน 10.06 ล้านคน